แก้วหน้าม้า เล่าเรื่องในสมัยก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแก้ว เธอมีใบหน้าที่เหมือนม้าทำให้ชาวบ้านเรียกเธอว่า แก้วหน้าม้า แต่ถึงแม้หน้าตาจะไม่เหมือนใคร แก้วก็เป็นคนจิตใจดีและฉลาดหลักแหลม วันหนึ่ง พระปิ่นทองโอรสของท้าวมนคนราชและนางมนทากำลังเล่นว่าวอยู่ว่าวของพระองค์ได้ขาดและลอยไปไกล ว่าวของพระองค์ตกลงมาที่หน้าบ้านของแก้ว แก้วเก็บว่าวได้ เมื่อพระปิ่นทองตามมาขอคืน แก้วก็ยื่นข้อเสนอว่า หากจะเอาว่าวคืน ต้องสัญญาว่าจะแต่งงานกับฉัน พระปิ่นทองตกใจกับรูปลักษณ์ของแก้ว แต่ด้วยความอยากได้ว่าวคืน จึงจำใจรับปากไปอย่างเสียไม่ได้ เมื่อกลับถึงวังพระปิ่นทองก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง ท้าวมนคนราชและนางมนทาไม่เห็นด้วยที่จะให้ลูกชายแต่งงานกับแก้ว จึงออกอุบายตั้งเงื่อนไขที่ยากเย็นเพื่อบ่ายเบี่ยงการแต่งงาน แต่ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขใด เช่น การนำหัวใจยักษ์มาถวายแก้ว ก็สามารถทำสำเร็จได้ด้วยความฉลาดและไหวพริบ แก้วได้เรียนรู้วิชาอดรูป สามารถเปลี่ยนใบหน้าม้าให้กลายเป็นหญิงสาวที่งดงามได้ แต่เธอก็ยังคงไม่เปิดเผยความลับนี้กับพระปิ่นทอง พระปิ่นทองยังคงรังเกียจแก้วในรูปลักษณ์เดิม จึงไม่ยอมรับเธอเป็นภรรยาแก้ว จึงตัดสินใจใช้อุบาย โดยถอดรูปเป็นหญิงสาวสวยงาม และไปหลอกหล่อให้พระปิ่นทองตกหลุมรัก ทั้งสองได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จนมีลูกน้อยหนึ่งคน พระปิ่นทองรักหญิงสาวคนนี้มาก แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอคือ แก้วหน้าม้า ในที่สุด แก้วก็เปิดเผยความจริงทั้งหมดให้พระปิ่นทองรู้ พระองค์ตกใจมาก แต่เมื่อได้เห็นความดีงามและความฉลาดของแก้วมาตลอด พระองค์ก็ยอมรับในตัวเธอ และทั้งสองก็ได้อภิเษกสมรสกันอย่างมีความสุข